If you get to hear me now.
If you get to hear me now.
All the lights will guide the way. If you get to hear me now, all the fears will fade away. If you get to hear me now. If you get to hear me now. If you get to hear me now. Leave excuses aside, speak out your mind now. And don't let it slide, you're not always right now. The things aren't easy, so just believe me now. Don't learn the hard way, just let me show you how. All the lights will guide the way. If you get to hear me now.
ค่ะสำหรับเช้าวันนี้นะคะ ก็มีเรื่องจะแจ้งทุกคนค่ะ คือเมื่อวานนี้นะคะ เกิดอุบัติเหตุในโรงงานของเรา บริเวณที่ก่อสร้างอาคารใหม่ค่ะทำให้มีพนักงานเนี่ยได้รับบาดเจ็บถูกเหล็กแทงจากการหยอกล้อกันของพนักงานค่ะ ค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจะมีการจัดประชุมคอพอในวาระฉุกเฉิน วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ เดี๋ยวจะมีหนังสือแจ้งมาอีกทีนะคะ
สวัสดีค่ะ กำลังไปไหนกันคะเนี่ย
ไปกินข้าวค่ะ
อ๋อพอดีว่าจะเอาหนังสือแจ้งการประชุมคปอไปให้อะค่ะ นี่ค่ะ อย่าลืมเข้าร่วมประชุมคปอกันด้วยนะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ค่ะ ค่ะ งั้นเดี๋ยวไปทำงานต่อนะคะ ค่ะ
One, two, three, come on!
ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ถ้าเกิดเรามาคบกันแล้วเนี่ย เราไปเริ่มเดินสำรวจความปลอดภัยในพื้นที่กันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ
จากที่พวกเราเนี่ยไปเดินสำรวจความปลอดภัยกันมานะ ก็พบอันตรายกันหลายอย่างเลย อย่างแรกนะ พนักงานเนี่ยวางของขวางทางเดิน และอย่างที่สองพนักงานเนี่ยไม่ใส่อุปกรณ์ พี พี อี นอกเหนือจากนั้นมีใครเห็นอะไรอีกไหม
อืมก็พบว่าเครื่องจักรอะค่ะไม่มีการ์ดนิรภัยป้องกันในการทำงาน
อืม
ค่ะและดิฉันนะคะเห็นว่าเราควรติดป้ายป้องกันอันตรายค่ะเพื่อไม่ให้คนงานที่ไม่รู้เนี่ยค่ะไม่ได้รับอันตรายค่ะ
อืม
อืมงั้นเราเนี่ยจะต้องเร่งหามาตรการป้องกันสิ่งเหล่านี้นะคะ เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุกับพนักงานนั่นเองค่ะ
ค่ะเรานะคะควรให้แผนกซ่อมบำรุงนะคะไปติดตั้งการ์ดนิรภัยให้กับเครื่องจักรทุกๆเครื่องค่ะส่วนเรื่องที่พนักงานไม่ยอมสวมอุปกรณ์ พี พี อี เนี่ยค่ะเราควรให้หัวหน้าแต่ละแผนกนะคะไปติดตามตรวจสอบก่อนที่พนักงานจะทำปฏิบัติงานนะคะเราควรให้เขาสวม พี พี อี ก่อนที่จะปฏิบัติงานค่ะ
อ๋อค่ะค่ะส่วนเรื่องของขวางทางเดินนะคะมันอาจจะเกิดจากที่ไม่มีพื้นที่เฉพาะในการเก็บสิ่งของเหล่านั้นนะคะ
อืม งั้นเราควรจัดกิจกรรมห้าสอ เอ่อ เพื่อแก้ไขเหตุการณ์นี้นะ เอ่อส่วนเรื่องทำป้ายเตือนเนี่ย ฉันขอฝากจปด้วยนะ
ได้ค่ะ เอ่อแล้วเรื่องอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นภายในโรงงานเมื่อวันก่อนของพนักงานล่ะคะ เราจะหามาตรการป้องกันและแก้ไขอุบัติเหตุเนี่ยไม่ให้เกิดซ้ำยังไงดีคะ
อืม ว่าควรต้องจัดอบรมพนักงานนะคะเรื่องความปลอดภัยเพื่อจะสร้างจิตสำนึกเนี่ยให้กับพนักงานทั้งก่อนปฏิบัติงานและหลังปฏิบัติงานค่ะ
เป็นความคิดที่ดีเลยนะ เราช่วยช่วยกันแก้ไข อุบัติเหตุภายในโรงงานของเราให้ปลอดภัยขึ้น แล้วใครมีเรื่องอะไรจะเสนออะไรอีกไหม ถ้าไม่มี งั้นจบการประชุมค่ะ
ค่ะ
หลังจากการประชุมคณะความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานของสถานประกอบกิจการ เลขานุการของคณะความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน จะต้องจัดทำรายงานสรุปผลการประชุมให้กับผู้บริหารทราบ และต้องติดผลการประชุมภายใน เจ็ด วัน ไว้ในที่ลูกจ้างสามารถมองเห็นได้